ของคนไทยทั้งประเทศ เราคนไทยทั้งหลายที่อยู่ณอุทยานราชภัฏอุทยานแห่งความจงรักภักดีแห่งนี้ จงร่วมใจกันเปล่งเสียงแซ่ซ้องสรรเสริญพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบให้ดังกึกก้องด้วยคำว่าทรงพระเจริญสามครั้งพร้อมๆกัน
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ อักษรศาสตร์แรกแห่งสยามประกอบด้วยผู้สีทอง รัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นยุคที่กรุงสุโขทัยเฟื่องฟู และเจริญขึ้นกว่าเดิมเป็นอันมาก ระบบการปกครองภายใน ก่อให้เกิดความสงบสุขเรียบร้อยอย่างมีประสิทธิภาพ มีการติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมือง ประชาชนอยู่ดีกินดี สภาพบ้านเมืองก้าวหน้าทั้งด้านการเกษตร การชลประทาน การอุตสาหกรรม และการศาสนา และอาณาจักรกรุงสุโขทัยได้ขยายออกไปอย่างกว้างไกลไพศาล และนี่คืออยุธยาศึกยุทธหัตถีประกอบด้วยผู้สีแดง พระมหากษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย ภายหลังที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งในรัชสมัยของพระองค์ทรงทำการศึกสงคราม และเอาชนะข้าศึกหลายครั้ง ครั้งสำคัญที่สุดคือในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า พระมหาอุปราชของพม่าได้ยกทัพมาตีไทย พระองค์ ทรงชนช้างกระทำยุทธหัตถี และได้เข้าฟันมหาอุปราช สิ้นพระชนม์บนคอช้าง จนทำให้ทัพพม่าลุกลานไทย